หัวข้อในวันนี้นะครับ คนสูงแต่งตัวอย่างไร ข้อแรกนะครับสำหรับคนตัวสูงนะครับ ห้ามใส่ทรง skinny นะครับ เพราะว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือเราตัวยาวอยู่แล้วเนาะนะครับ ถ้าเกิดเราไปใส่ทรง skinny เนี่ยนะครับ มันแนบลำตัวมากนึกออกไหมฮะ คือมันสร้างเส้นตรง ที่มากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยยิ่งดูยืดยาวขึ้นไปนะครับ คือคนสูงเนี่ยเราจะ วิธีแก้ปัญหาคือว่าเราจะแต่งยังไงก็ได้นะครับ ให้ตัวเราเนี่ยมันสั้นลงนะครับ มันสั้นลงนะครับ มันก็จะดูสมส่วนนะดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นยีนที่เป็น skinny เนี่ยแน่นอนครับ มันทำให้ สร้างเส้นตรงมากขึ้นนะครับ สร้างเส้นตรงมากขึ้น มันจะตรงข้ามกับโจทย์ที่เราต้องการทำเราต้องการที่จะสร้างเส้นขวางมากกว่า เพื่อให้ตัวเราเนี่ยดูสั้นลงนึกออกไหมนะครับ เพราะว่าตัวเราสูงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ skinny เนี่ยตัวเราจะยิ่ง สูงแบบนี้นะครับ แต่จริงๆเราต้องการนะครับ เราต้องการลายขวางนะครับ ดังนั้น ข้อแรกเลยนะครับ ทรง skinny นะครับ ให้เลี่ยงนะครับ เต็มที่ได้ทรง slim นะครับ แต่ว่าถ้ายีนนะใส่กระบอกเล็กอะไรเงี้ยก็จะโอเคกว่านะครับ ข้อที่2นะครับ ก็คือให้เราหาเข็มขัดที่มีเส้นใหญ่ หรือหัวเข็มขัดที่มีหัวเข็มขัดที่ใหญ่นะครับเนี่ยฮะเข็มขัดที่มีเส้นใหญ่หรือไม่ก็หัวเข็มขัดนะฮะ ที่มีอันใหญ่นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเรานะครับต้องการที่จะเพราะตอนนี้เราสูงใช่ไหมเราเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องการที่จะสร้าง เส้นขวางเนาะนะครับ มาตัดเพื่อดึงสายตาให้ตัวเราเนี่ยดูเตี้ยลงนะครับ ดังนั้นนะครับการที่ใช้เข็มขัดนะครับ เส้นใหญ่โดยเฉพาะถ้าคนละสีนะคนละสีกับชุดเรานะครับ มันก็จะช่วยสร้างเส้นขวางนะครับ ให้เราทำให้ตัวเราเนี่ยดูเตี้ยลงนะครับ ดังนั้นเข็มขัดที่กว้างแล้วก็หัวเข็มขัดที่ใหญ่เนี่ยนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าเป็นคนละสีเนี่ยก็จะยิ่งดีเลยนะครับ ก็จะทำให้มันมีเส้นขวางมาก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเหมือนเตี้ยลงนะครับ ข้อ3นะครับ ให้เราใช้ ขากางเกงที่แบบเป็นทับเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ คือว่าแทนที่จะตรงลงมาอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าให้เราทบขึ้นไปนะครับ ซื้อกางเกงที่ขามันยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ไปให้ร้านเขาทบนะครับ เพื่ออะไรครับ ก็คอนเซปต์เดิมเลยครับ เพราะว่าตอนนี้คนสูงเนี่ยเรา มีความยาวแบบนี้ใช่ไหม เราต้องทำทุกวิถีทางที่ให้มันมีเส้นขวางนะครับ เพื่อจะหลอกล่อสายตานะครับ หลอกล่อสายตาดูว่าเราเนี่ยตัว เตี้ยลงนะครับ ข้อต่อมาก็คือนะครับอย่าใส่สีเดียวกันทั้งตัวนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เราใส่สีเดียวกันทั้งตัว หรือที่เรียกว่าสี monotone ก็คือว่าเป็นสีเดียวกัน หรือว่าเป็นสีโทนเดียวกันทั้งตัวเนี่ยนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้จะเหมาะกับคน คนที่ตัวเตี้ยนะบอกได้เลยนะครับคือสายตาเราเนี่ยจะไม่มีอะไรสะดุดเลยนะครับมองเป็นเส้นยาวตรงลงมานะครับมันก็จะ ข้ามกับสิ่งที่เราต้องการเนาะใช่ไหมฮะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าเราต้องการสร้างลายขวางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่สี monotone เนี่ยคือสีเดียวกันทั้งตัวเนี่ยอะไรเกิดขึ้นนะครับสายตามันไม่มีสิ่งสะดุดนะครับดังนั้นนะครับอันนี้คือหลีกเลี่ยงนะครับสี monotone นะครับข้อต่อไปนะครับ ก็คือยังไงอันนี้จะชัดเจนนะครับแบบที่อาจารย์บอกก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างลายขวางเพื่อจะมาตัดกับตัวของเราที่สูงนะครับดังนั้นนะครับให้ใส่เสื้อลายขวางนะครับใส่เสื้อหรือกางเกงนะครับที่เป็นลายขวางนะครับหลีกเลี่ยงเสื้อหรือกางเกงที่เป็นลายตรงมาอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยดูสูงขึ้นนะครับยิ่งดูไม่สมส่วนเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราต้องการที่จะ ทำให้ดูเตี้ยลงใช่ป่ะงั้นเราต้องหาเส้นขวางมานะครับการใส่เสื้อลายขวางเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยดูเตี้ยลงได้นะครับต่อมานะครับก็คือปกคอเสื้อนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างรอยขวางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะมาตัดกับ เส้นตรงซึ่งเราเป็นคนสูงนะครับดังนั้นนะครับปกคอเสื้อนะครับให้เราใช้แบบ บ้านกว้างไปแบบนี้เห็นไหมฮะ มันจะสร้างเส้นขวางอีกอันหนึ่งนะครับที่จะมาตัดกับความยาวของตัวเราดังนั้นนะครับ ปกคอเสื้อนะครับใช้แบบ spread นะครับอันนี้จะเรียกว่าเป็นแบบ spread นะฮะ spread collar นะครับคือเป็นแบบขวางนั่นเองนะครับหลีกเลี่ยงนะครับปกเสื้อที่เป็นแบบแหลมนะครับ point collar นะครับ แบบนี้นะครับหลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะว่าจะยิ่งทำให้เราดูสูงชะลูดนะครับทิปต่อไปนะครับอันนี้นะครับเห็นคนตัวสูงเนี่ยหลายคนนะครับไปใช้สูทนะครับ single button นะครับหรือว่ากระดุมเดียวนะครับไม่ใช่เลยนะครับคนตัวสูงเนี่ยต้องใช้คือถ้าคุณเกิน190ขึ้นไปนะครับ190 cm เซนนะครับ ให้ใช้เลยนะครับ3 button นะครับกระดุม3เม็ดนะครับเพื่อจะตัดความสูงของคุณนะครับอาจารย์จะวาดให้ดูนะครับคือถ้าเกิดคุณไปใช้กระดุมเม็ดเดียวเนี่ยอะไรเกิดขึ้นนะครับ แทนที่ปกคอ V เนี่ยของเราจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะนะครับมันก็ไม่ค่อยคือไม่ค่อยยาวเท่าไหร่คือเราต้องการสร้างรอยขวางนะแล้วหลีกเลี่ยงความยาวนึกออกไหมฮะในด้านของคนตัวสูงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปใช้ สูทที่เป็นกระดุมเดียวเนี่ยตัว V ตรงนี้มันจะยาวมานี่เลย นะครับตัว V ตรงนี้แล้วก็มีกระดุมใช่ไหมแล้วก็มาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ตัว V เนี่ยมันจะยาวมากนะครับอะไรเกิดขึ้นนะครับพอยาวปุ๊บมันก็จะสร้างเป็นเส้นตรงไงซึ่งเราต้องการหลีกเลี่ยงนะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณ สูงเกิน190องศา190องศา190เซนนะครับให้ใช้ 3 button ถ้าคุณเตี้ยกว่านะครับ165นะครับเตี้ยกว่า165นะครับให้ใช้แบบ1 button ได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณความสูงระหว่างนะครับก็คือใช้แบบ2 button นะครับอันนี้ก็คือ rule of thumb นะครับคือว่าเป็น ดูง่ายๆนะครับว่าเราจะใช้กระดุมสูตรกระดุม 1 เม็ด2 เม็ดหรือ 3 เม็ดนะครับก็คือดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้า 195 ขึ้นไปนะครับ 3 เม็ดนะครับต่ำกว่า 165 นะครับกระดุม 1 เม็ดนะครับระหว่างกลางนะครับกระดุม 2 เม็ดแล้วก็ never button นะครับ never button the last button ตรงนี้นะครับไม่ ห้ามติดเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะมี ถ้าคุณมี button เดียวคุณติดได้นะครับแต่ถ้า2 button 3 button นะครับ กระดุม 2 หรือ 3 เม็ดเนี่ยกระดุมล่างสุดห้ามติดเด็ดขาดนะครับถ้าติดไปเขาจะมองออกเลยนะครับว่าคุณแต่งตัวไม่เป็นคุณเชยนะครับโอเคทิปสุดท้ายแล้วหลีกเลี่ยงนะครับรองเท้าบูทรองเท้าหัวแหลมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยนะครับสูงอยู่แล้วนะครับการที่จะใส่รองเท้าบูทนะครับหรือว่ารองเท้าบูทเนี่ยมันเพิ่มความสูงอยู่แล้วถูกป่ะ รองเท้าบูทเนี่ยเพิ่มความสูงนะครับเราก็ยิ่งดูสูงขึ้นมาอีกนะครับดังนั้นรองเท้าบูทนะครับให้หลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็รองเท้าหัวแหลมนะครับเพราะว่านะครับเราเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับพอเราใช้รองเท้าหัวแหลมเนี่ยสายตาเนี่ยนะครับมันก็จะ ดูความแหลมของรองเท้าเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับดูสูงขึ้นนะครับดูสูงขึ้นนั่นเองแต่ถ้าคนตัวเตี้ยนะครับหรือคุณอยู่บนเวทีคุณอยากสง่านะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวสูงไม่สูงนะ ถ้าคุณอยู่บนเวทีคุณอยากสง่านะครับอาจารย์แนะนำรองเท้าหัวแหลมเลยนะครับมันจะทำให้เราสูงขึ้นนะครับแล้วก็ดูเด่นเป็นสง่านะครับถ้าคุณตัวเตี้ยนะครับแล้วก็ต้องการอยู่บนเวทีเนี่ยนะครับต้องการสง่าคนอื่นนะครับใช้รองเท้า หัวแหลมนะครับห้ามใช้หัวทู่เด็ดขาดนะครับคุณจะดูเตี้ยแล้วก็ดูไม่มี power เลยบนเวทีนะครับ โอเคนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ